วันนี้เราก็จะมานำเสนอกายศาสตร์นะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นกายศาสตร์ทุเรียนครับ น้ำทุเรียนซึ่งเอามาจากเนื้อเนื้อทุเรียน แล้วเราก็เอามาปั่นทำน้ำ แล้วก็มีมะพร้าวสไลด์นะครับ ก็ผสมผสมก็จะมีกะทิ แล้วก็น้ำตาลอ้อยครับ
กระยาสารทเป็นขนมไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เป็นขนมทำบุญแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ หรือวันสารทไทย ปัจจุบันมีการพัฒนาโดยการนำทุเรียนมาเป็นส่วนผสม
แล้วก็จะมีการผสม ส่วนผสมวัตถุดิบ ที่เตรียมไว้ครับ
ส่วนผสมอื่นๆมีดังนี้ ข้าวตอก งา ข้าวเม่า ถั่ว และพระเอกของเราในวันนี้ก็คือทุเรียนค่ะ คุณธรณัฐจะเตรียมส่วนผสมไว้ก่อน โดยคัดเลือกที่มีคุณภาพจริงๆ จากนั้นจึงมากวนน้ำกระยาสารท เมื่อน้ำเหนียวได้ที่แล้ว จึงเติมส่วนผสมอื่นๆตามลำดับ ติดตามชมอย่ากระพริบตานะคะ ชมจบแล้วถ้าสนใจ ติดต่อเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยค่ะ หรือจะทดลองทำกระยาสารทขนมไทยรับประทานกันเลยก็ได้ค่ะ
ก็เอาใส่ไปที่น้ำครับ ถ้าน้ำตาลจับก้อนนะครับ เราต้องการถ้าจับก้อนมากเนี่ย มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง ถ้าจับก้อนมากเลยครับ แบบปั้นแล้วก็จับก้อนแบบคว้างได้นี่แสดงว่าเหนียวมากครับ ก็เราจะใส่ส่วนผสมของข้าวตอกไปก่อนครับ ก็คนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับ พอเข้ากันดีแล้วก็เราก็จะใส่ส่วนผสม ซึ่งเป็นถั่วกับงา ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ถั่วใส่งาก่อนนะครับ แล้วมีข้าวตอกด้วยครับ ข้าวตอกนี่ใส่ไปเพราะให้มันดูแบบสวยครับ มันจะเหมือนโบราณหน่อย ข้าวตอกจะออกขาวๆลาอยู่ที่ขนมครับ อันนี้สุดท้ายนะครับ เป็นพระเอกของงาน <laughs> เพราะว่าเป็นเกสรสูตรทุเรียนต้อง มีทุเรียนโรยด้วยครับ กายศาสตร์วันนี้นะครับ ที่สำคัญจุดเด่นของเราคือใส่ทุเรียนนะครับ เป็นกายศาสตร์ธัญพืชทุเรียนนะครับ ขอขอบคุณโครงการยกระดับอัตลักษณ์การแปรรูปสินค้าเกษตรนะครับ จากอุตสาหกรรมจังหวัดประจวบนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆที่ให้โครงการนี้ขึ้นมานะครับ